ไม่รู้จักไป search หานะคะ ชาวราศีตุล สันโดษ ชอบความยุติธรรม สุภาพ เป็นคนที่ดูแบบสวยหวาน อ่อนหวาน ดูดีมีราคา นะคะ ลักษณะจะแบบว่า ดูดีอะทุกคน ธนูรอแป๊บนึงนะคะ ธนูรอแป๊บนึงนะคะ ตุลเนี่ย เป็นคนที่ ตรง เที่ยงตรงยุติธรรม สันโดษ สันโดษนี่ไม่ใช่ไม่มีคู่นะจ๊ะ นะ แต่สันโดษนี่ก็มันก็เบียดไปทางไม่มีคู่อะนะ สันโดษในที่นี้มันก็มีทั้งไม่มีคู่และมีคู่ สันโดษในที่นี้หมายความว่าจริงๆแล้วชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ถึงมีคู่แล้วก็ตาม แต่ด้วยลักษณะนิสัยแล้วคือชอบสันโดษ ชอบไปคนเดียว ตัดสินใจคนเดียว ทำอะไรคนเดียว เนี่ยเรียกว่าสันโดษ โอ้ยสิงห์เหรอ มันไปนานแล้ว สิงห์น่ะดีทุกอย่าง ไปดูย้อนนะอ่ะทุกคนเขียนไปซิว่าย้อนในเพจอะไรเขียนไปนะคะ เขียนความคิดพิชิตเงินล้านไปย้อนนะคะ จะจบแล้วทุกคน ตุลละเหลือสองเหลือสองตุลพิจิกธนู ตุลเนี่ยจะเป็นคนที่ ตรงเพะ ไม่เอาเปรียบใครไม่ให้ใครเอาเปรียบ ดูเหมือนฉันเอ้ยแต่ข้างในแข็งปัก ปัก ปัก ข้างนอกอ่อนไหวอ่อนหวาน สุภาพเรียบร้อย ดูดีมีราคา แบบดูเป็นคนแบบมีราคา แต่ข้างในนะทุกคน แฝงไปด้วยแบบว่าหมันไส้ <laughs> อย่างเงี้ย เข้าใจความหมายไหมคะ เข้าใจความหมายไหมคะ ข้างนอกแบบ แบบ ไม่ชอบคนเอาเปรียบ ตรงไปตรงมาชัดเจนพูดแบบเป้งเป้งเป้งแบบ เป็นลักษณะแบบ คุณก็เข้าใจคำว่าตาช่างเหรอเนอะ นะคะ สันโดษ ขี้เหงา เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย เออ เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ แต่ทุกคนฟังให้ดีนะ เป็นคนที่ ดูเหมือนสุภาพมากเลยนะ โอเคค่ะ ได้เลยโอเค นะ แต่อย่าให้นางไม่ชอบอะไรข้างในนะคะ ไม่ถูกใจนางเนี่ยนะ นางตัดสินข้างในเลยนะ ไม่ตัดสินออกมาข้างนอกนะ ตัดสินข้างในก่อนเลย นะคะ ตัดสินข้างในแบบนี้ค่ะ คือแบบประมาณนี้เลยนะคะ ขี้เหงา สันโดษ ชอบอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว ถึงไม่ชอบอยู่คนเดียว ส่วนใหญ่จะได้อยู่คนเดียวนะคะ จะเหงาเหงาหงอยหงอยอย่างเงี้ย คือจริงๆ ฉันอยากสันโดษไหม อืม บางทีก็อยากสันโดษนั่นแหละ แต่มัน มัน มันต้องสันโดษโดย โดยราศีอะค่ะ นะคะ แบบ ต้องแบบมันเหงาอะ เออ เออ จะจะว่ายังไงดีนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ แต่เป็นคนยุติธรรมนะ ยุติธรรมมากคน โอ้โห อย่านะ อย่าได้เอาเปรียบนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ยอม ไม่ยอมเลยนะคะ แต่ลักษณะแล้วดูเป็นคนสุภาพ ดูเป็นคนแบบนี้ค่ะนะคะ สุภาพดูดี มีสไตล์ มีราคา นะคะ ดูดี ดูน่าคบหา ดูแบบ เฮ้ยดีอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วด้วยดวงเขาจะเป็นคนแบบนะคะ เหมือนอยู่ดูกูอยู่กูอยู่เดียวดีกว่าไม่ยุ่งไม่ต้องมาวุ่นวายกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาจะตัดสินใจแบบเนี้ยค่ะแล้วข้างในเขานะอย่าทำให้โกรธนะจ๊ะหรืออย่าทำให้ไม่พอใจนะคะหรืออย่าทำให้รู้นะคะว่าเป็นนินทาเขาอะนะคะอย่าทำให้รู้นะคะว่านินทาฉันอย่าอย่าทำให้รู้นะคะว่าไปพูดแทงฉันข้างหลังนะคะเขาจะตัดสินคุณข้างในหัวใจเขาเลยนี่เลยนี่คือคนราศี ตุล ตุลค่ะตุลนะคะราศีตุลลักษณะแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลย นะ คือฉันนี่ดูดีดูสุภาพดูแบบ เออดูดีทุกตรงอ่ะเออใช่ป้าดูดีทุกตรงนะคะเออแม่นทุกตรง <laughs> นั่นแหละนะ แต่อย่าให้รู้นะจ๊ะอย่าให้รู้นะจ๊ะว่า กำลังว่าฉันแบบเสียเสียให้หายอย่าให้รู้นะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่างเงี้ย เออ